นี่คือเบ้าที่ใช้หลอมนะครับ โดยหลักการหลอมไทเทเนียมเนี่ยเราเรียกว่า cold crucible นะครับ เบ้าเนี่ยจะทำจากทองแดง ซึ่งมีน้ำหล่อเย็นอยู่ด้านนอก น้ำเนี่ยจะทำให้ไทเทเนียมไม่หลอมละลายรวมกับตัวเบ้าที่เป็นทองแดงนะ cold crucible ก็คือเบ้าหลอมที่มีการหล่อเย็นด้วยน้ำเพื่อไม่ให้หลอมละลายไปกับตัวไทเทเนียม พอหลอมเสร็จออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สีม่วงที่เห็นนี้เกิดจากการออกซิไดซ์ของอากาศนะครับ ขนาดในเตาเป็นสุญญากาศนะครับ แต่บริเวณผิวเนี่ยก็เกิดการออกซิไดซ์นะ เขาจึงจำเป็นต้องเอาไปกลึงบริเวณที่มันออกซิไดซ์ทิ้งทั้งหมดนะ ให้เหลือแต่ไทเทเนียมบริสุทธิ์ที่อยู่ด้านใน นี่ อันนี้คือ Titanium Ingot แบบประหยัดนะครับ เขาจะใช้เฉพาะตลาด domestic นะครับ ขายในประเทศคือเอา scrap ไทเทเนียมใช้แล้วเนี่ยมาอัดหลอมใหม่นะ แต่ไทเทเนียมคุณภาพสูงจะไม่ทำแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นแท่งที่เตรียมหลอมนะครับ อันนี้จะทำจาก sponge ไทเทเนียมจะเนียนแบบนี้ ถ้าทำจากเศษก็จะเป็นแบบนี้ดูนะครับ sponge เขานี่เยอะจริงๆโรงงานนี้เป็นกระป๋องกระป๋องเห็นไหมเป็นพันๆกระป๋องเลยนะครับ เยอะมาก